กราบสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้อาจารย์นันท์จะพาพี่น้องที่เคารพเรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ สำหรับบล็อกแม่พิมพ์นี้จะมีความงดงามสมบูรณ์มากๆนะพี่น้องที่รักครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นลักษณะการห่มคลุมเป็นลักษณะ การห่มดองหรือห่มคลุมเห็นไหมครับ ลักษณะของจีวรพาดคาดไปเป็นลักษณะห่มคลุม และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าสังเกตดีๆอีกเราก็จะเห็นเส้นผ้าทิพย์สองเส้น นะครับเป็นลักษณะเส้นผ้าทิพย์สองเส้น องค์พระก็จะมีความเรียกว่า สวยงามนั่ง <coughs> ประทับแบบตรงนะฮะ แล้วก็เส้นซุ้มสองข้างนี้ก็จะค่อนข้างสมดุลกัน เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัยในยุคท้ายๆนะครับเนื้อหาก็จะงดงามมากๆนะครับ ด้านหน้าก็จะมีแตกลายงานะครับพี่น้องครับ องค์พระนั้นสีขาวอมเหลืองซึ่งถือว่าเป็นสีพื้นของวัดระฆังนะครับสีพื้นฐานนะฮะ สวยงามมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเรียกว่าหลังชั้นครูอีกเช่นเดียวกันนะครับ มีการยุบการย่นการปริการแยกนะครับมีมวลสาร นะครับ จัดจ้านสวยงามมากๆพี่น้องที่รักครับ <coughs> นี่แหละครับคือเสน่ห์ของวัดระฆัง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับถ้าเราดูผ่านกล้องผ่านเลนส์เราก็จะเห็นความงดงามอีกมิติหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับเราจะเห็นลักษณะของการแตกลายงานะครับ อย่างชัดเจนนะครับแตกลายงานั้นจะแตกเฉพาะด้านหน้านะพี่น้องที่รักครับ <coughs> แต่แตกเฉพาะด้านหน้านะครับ นี่ครับเนื้อหาหนึกนุ่มมากๆพิมพ์นี้เราจะปรากฏลักษณะของหูเนี่ย <coughs> สองข้างเลยนะครับแต่ว่าหูซ้ายจะชัดกว่าหูขวาเป็นลักษณะตุ่มนะครับนี่ฮะปรากฏลักษณะหูทั้งสองข้าง นะครับนี่ครับที่เรียกว่าลักษณะห่มคลุมหรือห่มดองนะครับผ้าสังคติห่มคลุมนะครับ อ่ารักแร้ซ้ายสูงกว่ารักแร้ขวาเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะของฝ้าขาวๆนั่นก็คือแป้งโรยพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับสังเกตดีๆเราจะเห็นผ้าทิพย์สองเส้นนะครับลางๆนะครับผ้าทิพย์สองเส้นนะครับ อันนี้คือเม็ดผงพุทธคุณนะพี่น้องที่รัก นะครับส่องแล้วก็งดงามทุกมิติเลยนะฮะ ทุกมิติเลยฐานชั้นล่างยุบนะครับ ฝั่งนี้ป้านฝั่งซ้ายป้านฝั่งขวาแหลมเข้ามุมนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆเนื้อหานั้นถือว่าสวยมากพี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับ นี่ครับงดงามมากเลย ด้านหลังนะครับเป็นหลังชั้นครูนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับแว่นเดียวก็ซึ้งได้นะครับซึ้งกินใจสวยซึ้งกินใจเห็นไหมครับ นี่ครับโดยเฉพาะรอยปิรอยแยกเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเนื้อหามวลสารเห็นไหมครับ นี่นะครับที่เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์บางครั้งก็ส่องแว่นเดียวนะครับ สมเด็จวัดระฆังนั้นหลังถือว่าสำคัญมากนะครับ ถ้าเราเชี่ยวชาญชำนาญด้านหลังนั้นนะครับเราแทบไม่ต้องส่องด้านหน้าเลย นะครับ นี่ครับ เนื้อหางดงามมากๆเห็นไหมครับ นึกนุ่มนะครับ สวยงามจริงๆครับ ไม่ว่าจะส่องลงตรงไหนนะครับ ให้ความงดงาม ล้ำค่าจริงๆ นี่คือ ถือว่าเป็นมรดกแผ่นดินไทยนะฮะ ชนิดหนึ่งนะครับ ที่สวยงามล้ำค่าจริงๆครับพี่น้องครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ งดงามจริงๆพี่น้องที่รักครับ องค์นี้ พิมพ์ใหญ่พระประธานครับผม